ชงนมผงอย่างไรให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารครบถ้วน ลดปัญหาท้องผูก ท้องเสีย ท้องอืด สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลจะมาบอกถึงวิธีการชงนมนะคะ ให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ลดปัญหาท้องผูก ท้องอืด และท้องเสียค่ะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะแม่ๆทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อยคือนมแม่ แต่บางครั้งค่ะก็ย่อมมีอุปสรรคนะคะ เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำนมน้อย น้ำนมไม่พอค่ะทำให้คุณแม่คุณพ่อนะคะ ก็จำเป็นจะต้องใช้นมผงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ โดยการใช้นมผงหรือการชงนมผงดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วหากเราชงนมผงไม่ถูกวิธีค่ะ ก็อาจจะส่งผลให้ลูกน้อยนะคะ ได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนค่ะ เช่น การใช้น้ำที่ไม่สะอาดก็อาจจะทำให้ลูกน้อยของเรามีปัญหาเรื่องของท้องเสีย การชงนมผงที่ไม่ถูกสัดส่วน กรณีที่ชงแล้วนมผงมากเกินไป ก็จะทำให้ลูกน้อยนั้นมีปัญหาเรื่องของท้องผูก การชงนมผงที่น้ำมากเกินไปก็จะทำให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน และนะคะ การชงนมผงแล้วเกิดฟองมาก ก็จะทำให้ลูกน้อยเกิดปัญหาท้องอืดนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณแม่จึงไม่ควรมองข้ามวิธีการชงนมผงที่ถูกวิธีค่ะ ซึ่งวันนี้พี่กัลก็นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะสำหรับวิธีการชงนมผงที่ถูกวิธีนะคะ พี่กัลขอแบ่งขั้นตอนเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการชงนมค่ะ เริ่มจากให้เรานะคะ เตรียมนมผงค่ะ โดยนะคะเลือกนมผงนะคะที่ถูกต้องตามช่วงวัยของลูกน้อย อ่านฉลากนะคะ ถึงอัตราส่วนที่ใช้ในการชงนม ดูวันที่หมดอายุ หากคุณพ่อคุณแม่เปิดใช้งานแล้วนะคะ พี่กัลแนะนำว่าให้เขียนวันที่เปิดกระป๋องนะคะ ติดไว้ที่กระป๋องใส่นมด้วยนะคะ โดยหลังจากเปิดใช้งานแล้ว นมกระป๋องนั้นจะมีอายุเพียง 30 วันค่ะ อุปกรณ์ต่อมานอกจากนมผงแล้วก็จะเป็นช้อนตวงค่ะ ช้อนตวงนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ช้อนตวงที่มากับนมในกระป๋องนั้น หรือบรรจุภัณฑ์นั้น อุปกรณ์ต่อมาค่ะ ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับป้อนนมลูกค่ะ ก็คือขวดนมนั่นเองค่ะ โดยขวดนมนะคะ ก็ต้องเตรียมล้างและนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำมาใช้งานค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นการเตรียมน้ำสำหรับชงนมค่ะ โดยน้ำที่ปลอดภัยใช้สำหรับชงนมลูกน้อยนั้นสำคัญนะคะ คุณแม่ โดยต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ น้ำที่ใช้จะต้องเป็นน้ำต้มสุกค่ะ น้ำต้มสุกในที่นี้หมายถึงว่าน้ำที่เดือดเป็นฟองปุดๆนานเกิน 5 นาทีค่ะ น้ำที่นำมาต้มสุกก็ต้องเป็นน้ำสะอาดเรานะคะ ไม่ใช้น้ำบาดาลเพราะจะมีไนเตรตสูง ไม่ใช้น้ำแร่เพราะอาจจะทำให้ลูกน้อยได้รับแร่ธาตุมากเกินไป หากใช้น้ำประปาก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำประปาที่ผ่านการกรองแล้วนั่นเองค่ะ และนะคะ น้ำต้มสุกที่นำมาใช้แล้วก็จะต้องต้มในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีค่ะ โดยน้ำที่องค์กรอนามัยโลกแนะนำนะคะ ก็ต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะ ที่ผ่านการต้มไม่เกิน 30 นาทีค่ะ เพราะน้ำที่ผ่านการต้มนานเกิน 30 นาทีก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนได้ค่ะ แต่มนุษย์แม่อย่างเรานะคะ ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ การทำอะไรก็อยากจะทำแบบรวดเร็วสะดวกสบายค่ะ หากคุณแม่ต้องรอน้ำต้มสุกลูกน้อยก็ร้องงองแงหิวนม ก็อาจจะทำให้คุณแม่เกิดความเครียดได้นั่นเองค่ะ วันนี้พี่กันก็มีตัวช่วยที่ทำให้คุณแม่คุณพ่อสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และลูกน้อยของเราก็ได้รับสารอาหารครบถ้วนค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำ sterile อะควาแคร์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจสงสัยว่าน้ำอะไรคะเพิ่งเคยได้ยิน ตอนที่พี่กันได้ยินและรู้จักค่ะพี่กันแบบว้าวมากค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้ชีวิตแม่นี่ง่ายขึ้นลดเวลาในการเตรียมนม คุณแม่ก็มีเวลามากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักน้ำ sterile อะควาแคร์มากขึ้น พี่กันจะอธิบายถึงคุณสมบัติสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายให้ฟังกันนะคะ น้ำ sterile อะควาแคร์เป็นน้ำที่ผ่านการกรองฆ่าเชื้อด้วยแผ่นกรองขนาด 0.2 ไมครอน ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูงมากกว่า 100 องศา จึงสะอาดกว่าน้ำต้มธรรมดาค่ะ น้ำ sterile อะควาแคร์ใช้งานง่ายแค่เปิดขวดนะคะ ก็สามารถชงนมให้กับลูกน้อยได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอต้มสุก แถมยังลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อแบคทีเรีย จากน้ำที่นำมาชงนมให้กับลูกน้อย โดยน้ำอะควาแคร์นี้ยังสามารถอุ่นได้นะคะ โดยนำขวดอันนี้เลยนะคะ ไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ อุณหภูมิไม่เกิน 100 องศาค่ะ สามารถนำไปอุ่นแบบนี้นะคะ ได้ถึง 4 รอบค่ะ อายุการใช้งานผลิตภัณฑ์นะคะ 1 ขวด มีอายุการใช้งาน 5 ปีค่ะ ฟังคุณสมบัติกันไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีข้อสงสัยค่ะพี่กันรวบรวมข้อสงสัยที่คุณพ่อคุณแม่มักถามมานะคะ เกี่ยวกับน้ำ sterile อะควาแคร์นะคะ คำถามแรกค่ะ น้ำอะควาแคร์เหมาะสำหรับใครสำหรับน้ำอะควาแคร์เหมาะสำหรับใช้ในการเตรียมอาหาร เตรียมยา เตรียมนมชง หรือนมผงนะคะ ให้กับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เช่น ผู้ป่วย ทารก ผู้สูงอายุ แต่ในบุคคลทั่วไปนะคะ ก็ไม่นิยมใช้เนื่องจากมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ อย่างไรก็ตาม การใช้น้ำอะควาแคร์ก็ไม่ได้ส่งผลด้านลบต่อสุขภาพค่ะคำถามที่ 2 ค่ะ จะมั่นใจได้อย่างไรคะว่าน้ำ sterile อะควาแคร์นะคะ เป็นน้ำ sterile จริง ๆ ผลิตภัณฑ์น้ำ sterile อะควาแคร์ทุกล็อตค่ะ จะผ่านการทดสอบ sterile test นะคะ เรามั่นใจได้เลยค่ะว่าเป็นน้ำ sterile ค่ะคำถามที่ 3 ค่ะ น้ำ sterile อะควาแคร์เปิดแล้วใช้งานได้กี่วัน อายุในการใช้งานนะคะ หลังจากเปิดนะคะ ให้ใช้ภายใน 3 วันค่ะ หรือนะคะใช้ให้หมดภายใน 3 วัน เนื่องจากว่าน้ำ sterile อะควาแคร์ไม่มีการใส่สารกันบูด คุณพ่อคุณแม่ห้ามนำอุปกรณ์ใด ๆนะคะ จุ่มลงไปในน้ำเด็ดขาดค่ะ และคำถามสุดท้ายค่ะ หากต้องการอุ่นจะต้องทำยังไงสำหรับการอุ่นนะคะ ก็นำไปแช่ในน้ำร้อนอุณหภูมิไม่เกิน 100 องศาค่ะ สามารถอุ่นซ้ำนะคะ ได้ถึง 4 รอบค่ะ โดยนำขวดนะคะ ลงไปจุ่มนะคะ ในน้ำอุ่นได้เลยนะคะ หลังจากเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการชงนมกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เตรียมสถานที่ในการชงนม สถานที่ก็สำคัญนะคะ สถานที่จะต้องเป็นสถานที่ที่ไม่มีลมพัดผ่านค่ะ หากเปิดพัดลมก็จะต้องปิดพัดลมค่ะ และควรเป็นสถานที่ที่สะอาดค่ะ เราควรมีการเช็ดทำความสะอาดนะคะ ก่อนชงนมให้ลูกน้อยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ล้างมือให้สะอาดค่ะ และขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือการชงนมให้กับลูกน้อยค่ะ ซึ่งวันนี้พี่กันจะชงนมนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูค่ะ โดยนมผงที่พี่กันนำมาวันนี้นะคะ เป็นอัตราส่วน 1:1 ค่ะ หรือว่านม 1 ช้อนต่อน้ำ 30 ซีซีค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะชงนมนะคะ 5 ออนค่ะ เวลาชงนมนะคะเรานะคะจะต้องใส่น้ำสำหรับชงนมนะคะ ก่อนที่จะใส่นมผงค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นหากเราใส่นมผงก่อน ก็จะทำให้นมที่ชงเนี่ยเข้มข้น ลูกก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของท้องผูกนะคะ อาหารไม่ย่อยได้ค่ะ เราจะชงทั้งหมด 5 ออนนะคะตัวเลขที่ 5 ออนหรือ 150 ml นะคะ เราก็ดูนะคะขีด 5 นะคะ ก็ใส่น้ำ sterile อะควาแคร์ลงไปนะคะ 5 ออนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใส่นมผงนะคะ 5 ช้อนค่ะ ตามอัตราส่วนของนมแต่ละยี่ห้อนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องอ่านฉลากให้ดีค่ะ ว่านมที่ใช้นั้นอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ 1 ช้อนต่อน้ำเท่าไหร่นะคะ น้ำ 1 ออนก็เท่ากับ 30 ซีซีนะคะ 5 ออนนะคะ ก็คือ 5 ช้อนค่ะ การตักนมผงนะคะ ต้องปาดนะคะ ให้นมนะคะ เรียบไปกับช้อนแบบนี้นะคะ 2 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าช้อนเราต้องใช้ช้อนที่มากับกระป๋องนั้นหรือบรรจุภัณฑ์นั้นนะคะ ครบ 5 แล้วนะคะ ปิดฝากล่องนมให้สนิทนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำให้นมเข้ากับน้ำนะคะ ก็คือเราจะเขย่าเบาๆค่ะ ถ้าเราเขย่าแรงจะเกิดฟองนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกท้องอืดได้ เพราะฟองจะไปในระบบทางเดินอาหารลูก แต่ถ้าเกิดเผลอเขย่าแรงไปแล้วค่ะ พี่กันทำยังไง ก็ให้วางทิ้งไว้จนฝาฟองจะหมดแล้วถึงจะนำไปให้ลูกกินนะคะเนี่ยค่ะ พี่กันเขย่าเบาๆนะคะ นมก็ผสมไปกับน้ำ sterile อะควาแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราชงนมเสร็จแล้วจะนำไปให้ลูกทานนะคะ ก็แนะนำให้ test อุณหภูมิก่อนกรณีที่เราใช้น้ำอุณหภูมิ 70 องศา หรือน้ำร้อนน้ำอุ่นชงนะคะ เราก็ test ด้วยการหยดนมลงไปที่หลังมือเราค่ะถ้าอุณหภูมิไม่ร้อนนะคะ ลูกก็สามารถกินได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะอย่าลืมนะคะ เช็ดขวดนมนะคะ ถ้ามีนมปนเปอะปะหรือว่ามีน้ำหกนะคะ ให้แห้งสนิทก่อนนะคะ แล้วก็ไปให้ลูกทานได้เลยค่ะ โดยอุณหภูมิของน้ำจะต้องใช้เท่าไหร่นั้นนะคะพี่การแนะนำว่าให้คุณแม่นะคะ ยึดตามข้างกระป๋องของนมนะคะที่ใช้ค่ะ เพราะว่านะคะ ถึงแม้ว่าองค์การอนามัยโลกจะแนะนำว่าให้ใช้น้ำที่อุณหภูมิ 70 องศา เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนระหว่างชงนมนั้น แต่ว่าการใช้น้ำที่อุณหภูมิสูงเกินไป แล้วข้างกระป๋องไม่แนะนำก็อาจจะทำให้สูญเสียคุณค่าสารอาหารบางตัว เช่นโปรตีน วิตามินซี อีกทั้งในนมที่ผสมจุลินทรีย์ค่ะ ก็อาจจะทำให้จุลินทรีย์นะคะ ถูกทำลายได้ง่ายค่ะ ซึ่งพี่กันก็แนะนำว่าให้คุณแม่เน้นนะคะ การทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ การใช้น้ำที่ชงนมสะอาดนะคะ อย่างน้ำ sterile อะควาแคร์ การทำสะอาดสถานที่ก่อนชงนมค่ะ และก็การล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะชงนมให้กับลูกน้อยค่ะ แต่ถ้านมยี่ห้อไหนบอกว่าให้ใช้น้ำร้อนหรือใช้น้ำอุณหภูมิ 70 องศาชงได้ คุณแม่ก็สามารถใช้น้ำที่อุณหภูมิ 70 องศาชงได้เลยนะคะ และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่กัลแถมให้นะคะ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะหลังลูกน้อยนะคะ กินนมเสร็จแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องนำขวดนมนี้นะคะ ไปล้างทำสะอาดทันทีเราจะไม่ทิ้งขวดนมไว้จนเน่านะคะ และนอกจากนี้กรณีที่ลูกกินนมไม่หมดขวดคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็สงสัยถามพี่กัลมาค่ะสำหรับกรณีลูกกินนมไม่หมดขวดนะคะ สามารถกินต่อได้ไหมสามารถกินได้ค่ะ โดยการนำขวดที่กินเหลือนะคะ ปิดฝาและนำไปแช่ตู้เย็น กินได้ภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ หากเกิน 2 ชั่วโมงพี่กัลไม่แนะนำให้รับประทานค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนลงไปในนมแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ การชงนมที่ถูกวิธีทำให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารครบถ้วน ลดปัญหาท้องอืด ท้องเสีย และท้องผูกได้ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่สนใจน้ำสเตอไรล์อะควาแคร์ให้มาเป็นมือขวาในการช่วยเลี้ยงลูกช่วยชงนมให้กับคุณพ่อคุณแม่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ สามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านขายยาทั่วไป หรือถ้ามีสาขาเยอะๆนะคะ ก็ร้านเซฟดักค่ะ ใครใกล้สาขาไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ ฝากติดตามสาระความรู้ดีๆนะคะ จากช่องพี่กัลและเพจพี่กัลนมแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ